หนู พี่มีเรื่องมาเล่าให้ฟัง องค์การนาซาจะส่งคนไปสำรวจอวกาศเป็นครั้งแรกในโลก แต่ว่ามันติดอยู่ข้อหนึ่งปากกาลูกลื่นที่เขาใช้อ่ะ มันไม่สามารถเขียนบนสุญญากาศได้ บนอวกาศอะปากกามันเขียนไม่ติด ทุกอย่างพร้อมหมดแล้ว แต่แค่ปากกามันเขียนไม่ติดทำไงดี สมัยก่อนคอมพิวเตอร์จดบันทึกมันยังไม่มี เขาก็เลยวิจัยปากกาลูกลื่นที่เขียนบนสุญญากาศได้ ใช้งบประมาณเกือบ 12 ล้านดอลลาร์ ใช้เวลาหลายสิบปี กว่าที่จะคิดค้นปากกาที่เขียนบนสุญญากาศได้ รัสเซียเห็นดังนั้นใช่ปะส่งยานอวกาศขึ้นไปก่อนนาซา10 ปีอะคิดดู ส่งคนขึ้นไปบนอวกาศพร้อมกับดินสอแท่งหนึ่ง ไม่ต้องเสียเวลาด้วย
ไม่ต้องวิจัย
วิจัยอะไรไร้สาระกูใช้ดินสอส่งกันไปเลย <laughs> ก็ปากกาลูกลื่นมันโดนสุญญากาศอัดลงไปหมึกมันไหลไม่ลงอะโอ้ยดินสอได้หมดทุกที่บอกเลยสดชื่น